กบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงแห่งหนึ่ง พวกมันคุยกันพวกรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ดูไร้ทิศทาง กบตัวแรกพูดเพื่อนๆ เราอยู่กันแบบนี้ไม่มีระเบียบเลย เราควรมีนายหรือผู้นำสักคนดีไหม กบตัวที่สองตอบจริงด้วย พวกเราไปขอให้เทพเจ้าส่งนายมาให้เรากันเถอะ พวกกบต่างเห็นพ้องต้องกัน มีเสียงพูดดังมาจากบนฟ้า พวกเจ้าต้องการนายอย่างนั้นหรือ งั้นข้าจะส่งให้นายให้พวกเจ้านี่แน่ ท่อนไม้ใหญ่ตกลงในบึง ดูสิ เทพเจ้าส่งนายมาให้เราแล้ว กบตัวแรกพูด แค่นี้เองหรือเป็นแค่ท่อนไม้ใหญ่ที่ทำอะไรไม่ได้ กบที่สองรำพึง นายคนนี้ช่างน่าเบื่อสิ้นดี เป็นแค่ท่อนไม้ เราต้องการนายที่แข็งแกร่งกว่านี้ กบตัวที่สามพูด ใช่แล้ว ไปขอเทพเจ้าอีกครั้งให้ส่งนายที่ดีกว่านี้มาเถอะ กบตัวที่สี่กล่าว พวกเจ้าไม่พอใจกับนายที่ข้าส่งให้อย่างนั้นหรือ งั้นข้าจะส่งนายผู้หนึ่งที่แข็งแกร่งกว่านี้ให้ ทันใดนั้น นกกระสาตัวใหญ่ก็บินลงมาในบึง โอ้ นี่แหละนายที่เราอยากได้ ดูสิ เขาแข็งแกร่งและสง่างามมาก ข้าคือนายของพวกเจ้า และข้าจะปกครองพวกเจ้าอย่างเข้มงวด นกกระสากระโจนจับกบกินทีละตัว ทีละตัว จนหมดบึง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจกับสิ่งที่ตนมีอยู่ หากไม่คิดให้ดีก่อนที่จะขอเปลี่ยนแปลง อาจต้องเผชิญกับสิ่งที่เลว